เราจะไปยืนตรงนั้นเดี๋ยวมันแออัดมันไม่สวย
จะเต็มพื้นที่พอดียังเหลือรถอยู่นะฮะคันสองคัน ท่านใดที่เป็นเจ้าของรถหรือว่ารู้จัก แล้วนะครับประจำที่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็
ทุกรูป ท่านโสพล ปาลัมประธานคณะกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 5 จังหวัดบุรีรัมย์
แถวให้ตรงคอคนข้างหน้านะครับตรงนี้เป็นที่ที่ว่างนิดหนึ่งนี่ เข้าใจว่าถ้าเราขยับมาชิดๆเก้าอี้
การ ส่งเสริมมหกรรมท่องเที่ยว ลำปลายมาศเมืองน่าอยู่ ในกิจกรรมเดินวิ่งปั่นปลูก ต้านยาเสพติด
ถ้าเป็นหมวกเนี่ยจะต้องเป็นหมวกจิตอาสาเท่านั้นนะครับในช่วงทำพิธีถ้าเป็นหมวกจิตอาสาสวมหมวกได้นะครับนอกนั้นก็คงต้องเอาลง
เชิญท่านประมง ดื่ม ชลประทานดีกว่า เดี๋ยวกันนะ ที่นี่ไม่ใช่ที่เราเตรียมจะปลูกนะ ที่เราเตรียมทางนู้นขนมา แล้วนี้ เราปลูกต้นสุพรรณิกาเนี่ย 2,000 ต้น รอบอ่างห้วยขี้หนูไม่ได้ปลูกมาคณะเรา
อีกชุดหนึ่งครับอีกชุดหนึ่งนะครับ
มายืนด้านหลังได้เนี่ย
เดี๋ยวจะมีชุดรวมที่เหลือจะให้ยืนทางด้านล่าง
อยู่หัว พวกเราในฐานะประสงค์นิกรผู้มีความจงรักภักดี ก็ว่า เป็นมหามงคล ที่ ทั้งป่า
จังหวัดบุรีรัมย์ในครั้งนี้ และเป็นที่น่ายินดีที่ทุกท่านได้มาร่วมกัน
นะครับไปรอเลยทางข้างนะครับเดี๋ยวใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับเชิญครับหัวหน้าส่วนที่อยู่ทางด้านข้างต่อ
ชาโคสารศิวิไลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธาน
เชิญพอปุ้ยมาฝั่งนี้พอปุ้ยมา
มงคล เป็นเรื่องที่ดีงามกับพวกเราทั้งหลายที่มาทำ ปลูกป่าเพื่อถวาย เป็นพระราชกุศล นะครับเนี่ยดู
รดน้ำเลยเนาะ
ค่ะพอดีเลยค่ะท่านคะ
นี่เราวางไว้อย่างนี้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวจะได้ปลูกค่ะท่านสสสั่งเกษตรเอาขั้วตัก นี่ต้องเอียงแล้ว
มัน
ต้องเอียง
พอเจ้าจะปุ๋ย เอาดิ
280ค่ะท่านคะแต่ที่เราให้ชาวบ้าน30 บาทก็คือแบ่งเป็นยาเสพติด30แล้วก็เอา
โตไปเลยใช่ไหม
จัดประกวดกันนะท่านผู้ว่า จัดประกวดเป็นชุมชนปีที่แล้วเราตั้งรางวัลแสน
ปลูกป่า
ต้อง อันนั้นพอจังหน่อย นะ ต้นไรกันเลยนะครับ อย่าพัง จริงต้นใหญ่มันอยู่โน่นต้นใหญ่ ให้ไว้นี่ ได้ครับ พ่อคุณก็เป็น อย่าขุดลึก อย่าขุดลึกอย่าฝังเอาปลูกพอ ถ้าปลูกลึกนี่เขาเรียกว่าฝัง ต้นนี้รอด 100%
เอาใหม่เอาใหม่
เอาเร็วๆอ่ะฉันมาจะเกิดตรงไหนกันแล้วนี่ตลาดก็อยู่ดีไหนจ้ะ ทำอะไร